Let's hear it! ปริศนาซากมรณะ สวัสดีครับน้องๆ FreenBecky Wow. So much love from people in the hall and of course so much love from everyone watching us live as well. เชิญทักทายเลยนะทุกคนที่อยู่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์เยอะมาก ฟรีนก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะฟรีนสโรชานะคะ
ฟรีนรับบทเป็นใคร
ฟรีนรับบทเป็นดรพิญญาค่ะ
ดรพิญญาครับเบกกี้
ค่ะสวัสดีค่ะเบคกี้อาร์มสตรองนะคะ รับบทเป็นดรบัวค่ะ
เป็นไงฮะ เหนื่อยไหม หมายถึงเหนื่อยไหมแบกความน่ารักมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเหนื่อยไหม
โอ้ ไม่เหนื่อ
ไม่เหนื่อยเลย
อ๋อเรื่องนั้นไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมโอเค
ย ใช่ ไม่เหนื่อยค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องนี้ล่ะ
อ๋อ
อ๋อเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยค่ะ
<laughs> ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังคือเรื่องที่แล้วคือแบบเป็น period ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องนี้ไม่รู้จะนิยามยังไงเนาะมันมีความแบบ scientific
Doctor Scientific
ใช่หลายอย่างมากมี
sci-fi
Mysterious
ไซไฟมี
ไหม นิดนิด
Sci-fi
บูแล้วก็มีความเหนือธรรมชาติด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่
หมายถึงความรักที่เรามีให้การเหนือธรรมชาติมากใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะ
ฮะฮะ
เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่เหรอพี่แบมเข้าใจผิดอยู่คนเดียวใช่ไหมอ๋อเหรอ
ชีเสิร์ฟมาก
ก็ต้องมีบ้างก็ต้องมีบ้างเป็นไงความพิเศษของเรื่องนี้
ค่ะ
ในมุมมองของเราสองคนครับ
อืมเรื่องนี้ก็น่าจะได้เห็นอะไรที่แปลกเนาะใหม่
ใช
สำหรับเราสองคนเพราะว่าก็ยังไม่เคยได้ทำอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตค่ะทั้งข้อมูลที่ต้องจำแล้วก็
่ค่ะ อ่าใช่
มีคิวบูด้วยแล้วก็มีความลึกลับความน่าค้นหาบางอย่างของ
อืม
เนื้อเรื่องเนาะ
มันเหมือนเราจะต้องมาทำการบ้านเรื่องคำศัพท์ต่างๆเหมือนเรื่องที่แล้วก็ต้องทำการบ้านเรื่องคำศัพท์เรื่องนี้ก็จะน่าจะต้องลงลึกเรื่องกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นอยู่เมื่อกี้แค่
ค่ะ
trailer pilot นะ
อ่า
ชื่อกระดูกเป็นชิ้นๆ โอ้โหต้อ่งจำ
ใช
ใช่
ละเอียดขนาดนั้นเลย
ท่องอยู่ทั้งวัน
<laughs> เออ อันนี้แค่เห็นส่วนหนึ่งเท่านั้นแบบ
ใช่
get a glimpse ว่าเฮ้ยมันท้าทายขนาดไหนในการได้คว้าต้องมารับบทนี้เนอะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนความพิเศษนอกจากสองคนนี้ยังมีเหล่านักแสดงแล้วก็ผู้กำกับจากเรื่องนี้ด้วยนะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลย ขอเชิญเลยครับ ขอเสียงปรบมือด้วย ปริศนาซากมรณะ สวัสดีครับ พี่ฟิวนะฮะ นี่คือได้ยินว่าทุกคนอยากเจอใช่ไหม ทุกคนรอที่จะเจอ ใช่ไหมครับพี่ฟิว
ครับ ครับ
เชิญทักทายทุกคนนะฮะ
สวัสดีทุกๆคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะ
อ๋อ
คิดถึงครับ
คิดถึงนะ อยากรู้หมายถึงทำไมทุกคนถึงแบบรอคอยอยากที่จะได้เจอกับพี่ฟิว
ผมรู้สึกว่ามันคงเป็นความทรงจำเป็นความสุขที่ดีจากปิ่นภักดิ์ที่พวกเราทำกันมา ไหนขอเสียงปิ่นภักดิ์หน่อยแล้ว
แล้วไม่ได้มีแค่นี้นะ ที่รับชมผ่านทางไลฟ์คือตะโกนผ่านจอมาอยู่ด้วยอ่ะ เนาะ
ครับ
so much love เลยจริงๆ แล้วก็มาเรื่องนี้ด้วยก็มาเป็นผู้กำกับ
ครับ
แล้วก็น้องๆก็เล่นเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้ง เราดีใจกันไหมครับ
ดีใจ
จ้า ดีใจ
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ
แน่นอนที่สุดอ่ะแล้วน้องอีกคนเชิญแนะนำได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ฟรังพร้อมประชานะคะรับบทเป็นดรฟาร์มค่ะ
งั้นบนเวทีนี้เป็นผู้เปี่ยมด้วยความรู้หมดเลย ใช่ไหมเป็นด็อกเตอร์แบบ
เป็นด็อกเตอร์ทั้งหมดเลยครับ
จบสูงกันหมดเลย
จบสูงกันหมดเลย
ใช่ไหมอะไรนะอ๋อทุกคนอยากรู้จบด็อกเตอร์ต้องใช้ทุน แล้วถ้าจบที่คุณต้องใช้อะไรฮะ งงอีกแล้ว พี่ฟิวเราอยู่กันสองคนเดียวนะฮะ
ผมจะตอบว่าจบที่คุณก็ต้องใช้ใจอะครับ
<laughs> พี่ฟิวทำไมเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ห้ามพลาด must watch ครับ
ก็มา cheer up กันว่าสองคนเขาจะกลับมารักกันยังไงดีอะ
ครับ
อะไรนะ
อะไรนะ รักอยู่แล้ว มีคนบอกรักอยู่แล้ว
ก็รู้ว่ารักอยู่แล้ว แต่วันนี้มันก็ต้องรักกันให้มากขึ้นไง อันนี้ผมพูดถึงในซีรีส์นะ
เนาะ ในซีรีส์นะ
ผมไม่ได้พูดถึงอย่างอื่น
เมื่อกี้ไม่เห็นเขาด่ากันเนาะ
อ๋อแล้วครับขอโทษขอโทษ
ครับโอ้แต่ที่ตัดมาด่าฉ่ำมากเลยฮะ
เขาด่ากันแรงอยู่นะ
ใช่งี้งั้นต้องขออนุญาตแวะกลับมาถามฟรีนเบคกี้นิดนึง
ค่ะ
เป็นไงเล่นบทรักกันน่าจะง่ายแล้ว เล่นบททะเลาะนี่แบบฝืนไหมฮะ ฝืนไหม
ยากเนอะ
ก็ยาก
ยาก
ใช่ไหมพี่ฟิว
เหมือน เราไม่ค่อยทะเลาะกัน
อืม
แล้วแบบต้องมาทะเลาะกัน
พอมัน
<laughs> ไปไม่ถูกเลย
พอมันต้องทะเลาะกันแบบหมายถึงว่าใช้คำพูดรุนแรงอารมณ์รุนแรงอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ใช่ เอ๊ะ
เออเอามาเบคกดกันอะไรเงี้ยมันก็แอบยากนิดนึงใช่
ใช
เมื่อกี้ดูก็ตกใจยังไม่ตายอีกเหรอโอ้โห
่ อื
โอ้โห
ม
ดุดัน
มันก็ต้องแบบคุยกันหน้าเซตว่าแบบโอเคเดี๋ยวเรา
อ่ะอ่ะตรงนี้ก็คือโกรธกันหลังจากนี้ก็อืม
โกรธกันตรงนี้ ใช่ ใช่
อะไรนะอะไรนะโอเคโอเคตอนนี้ก็โกรธกันหลังจากนี้ก็
หลังจากนี้ก็ หลังจากนี้ก็ปกติไงคะเป็นปกติเออ
ปกติก็คือรักกันเหมือนเดิมนะฮะโอเคตามนั้นนะโอเคครับผมอ่ะให้พี่พ่วงกับครับพี่ฟิวได้ฝากเรื่องนี้
ผมว่ามันเป็นผลงานอีกเรื่องหนึ่งอะที่เราน่าจะมีความสุขในการทำงาน แล้วก็น่าจะยกระดับ skill ของนักแสดงทุกๆคน
อืม
เพราะเรื่องที่พอทาง Idol Fact ทางพี่เจติดต่อมาแล้วรู้สึกว่ามันยากมาก <laughs> เวลา2วันเมื่อกี้นี้ที่เราถ่าย pilot กันรู้สึกว่ามันต้องใช้พลังงานอย่างสูง แล้วก็
น้องๆเนี่ยแอบบ่นว่าเหนื่อยนะฮะตอนต้น <laughs> มีใช้พลัง
เอา เมื่อกี้แค่เบื้องหลังแค่ฉากที่เขาทะเลาะกันนะฮะเบกกี้เนี่ยพอบอกไปเบกกี้เขาก็แบบหันหน้ามาแล้วบอกในชีวิตหนูไม่เคยทะเลาะกับพี่ฟรีเลยค่ะผมพูดอะไรผิดปะครับ
โอ้
ผมก็พูดตามจริงที่บอก
ครับ
ส่วนของฟรีบอกว่ามันต้องด่าเขาตอนแหลเขาก็บอกหนูไม่เคยด่าเบกกี้ค่ะพี่พูดถูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
เนาะ
ก็
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเพิ่งเคยลองครั้งแรก
อืมแล้วก็จะไม่มีอีกแล้วด้วยก็กลับมารักกันเหมือนเดิม
ใช่ก็ต้องมาเอาใจช่วยลุ้นกัน
ครับ
ว่าเขาจะอะยังไงแล้วก็
อ่าฮะ
ในส่วนของแอคชั่นอะไรแบบนี้ครับก็อย่างที่เห็นนะครับแอคชั่น
ดูเดือดดูเดือด
ไฟดูเดือดหมดทุกอย่าง
ดูเดือดพี่ แล้วถ้าให้นิยามเรื่องนี้ว่ายังไงฮะเมื่อกี้เรายังยืนคุยกันเลยเอ๊ะนิยามยังไงนะมันเป็นไซไฟนิดๆไหมหรืออะไรยังไงดีครับ
มันครบรสอะครับ
อ๋อมันครบเลยเนาะ
ใช่ครับผมพยายามจะทำทุกๆอย่างให้มันดูสนุกขึ้นดูมากขึ้นแล้วก็อยากให้แฟนๆเห็นว่าแบบทุกๆคนหรือทั้งฟรีนเบคหรือพวกเราพยายามจะยกระดับทุกๆอย่างให้มันอย่างที่
ครับ ครับ
Idol Fact อยากจะทำเรื่องนี้ครับ
อือหือเยี่ยมครับขอบคุณมากครับอ่ะFreenBecky เชิญฝากได้เลยครับกับเรื่องนี้
ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนอยากเห็นอยากดูแล้วกันก็จะตั้งใจแล้วกันค่ะแล้วก็เต็มที่เหมือนเดิมแล้วก็อยากให้เพิ่มเติมอะไรหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าอยากให้ใส่เข้าไปเพิ่มก็เดี๋ยวจะกลับไปอ่านนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เบกกี้ครับ
งั้นเดี๋ยวเบกกี้ฝากเป็นภาษาอังกฤษให้ Interfan ด้วยแล้วกันนะคะ So yeah.
ดีเลยฮะ
<laughs> Hi, Interfans and everyone watching live streaming at home. So this was Cranium. I hope you guys enjoyed it, but it's just a pilot. So if there's anything you have feedback, anything you want to add, you can also like let us know because we always like to have feedback and we can work on it together. And we're going to work very, very hard on this. It's going to be tough, but as long as we have your support. Do we have your support? Yeah, so let's get through this together. So, yep, Cranium coming soon, I guess.
ติดตามกันได้เลยนี่คือปริศนาซากมรณะครับ ขอบคุณเหล่านักแสดงและผู้กำกับด้วย Big big round of applause ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆ เชิญพักผ่อนได้เลยครับ เสียงดังมาต่อเนื่องเลย ว้าว